คุณผู้ชมครับหลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไข สถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้ก็มีแผนที่จะมีการแจกซีดีเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มนปช.ทำไมศอฉ.จึงต้องดำเนินการแจกซีดีให้กับ ประชาชนเกี่ยวกับการชุมนุมด้วยเรื่องนี้มีปัจจัยส่งเสริมหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ที่แจกซีดีก็เพื่อที่ว่าจะไม่ให้คนบางกลุ่มนั้นนำเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองไปบิดเบือนอย่างที่สองก็คือเพื่อให้ประชาชนได้ทำความเข้าใจกับลำดับเหตุการณ์แล้วก็เข้าใจถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทหารในการสลายการชุมนุม ถ้ามองต่อไปผลที่เกิดขึ้นจากการแจกจ่าย VCD นี้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สวออกมาคัดค้านการแจกจ่ายซีดีของนายสุเทพแล้วนะครับเพราะว่าเห็นว่าอาจจะเป็นการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมได้อีกเพราะว่าเป็นที่รู้กันดีครับว่าตอนนี้ ทั้งกลุ่มนปช.แล้วก็ทั้งรัฐบาลมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วบางทีอาจจะมีความเกลียดชังกันอยู่บ้างลึกๆในใจก็ได้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลหรือว่าศอฉ.มีการแจกจ่ายซีดีออกไปอาจจะทำให้ความเกลียดชังมีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันถ้าเกิดว่ารัฐบาลหยุดการแจกจ่ายแล้วก็ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นคลี่คลายไปตามเวลาน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าการแจกจ่าย VCD เพื่อทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งการแจกจ่าย CD ของนายสุเทพและก็ศอฉ.ถูกมองว่าอาจจะเป็นการสร้างภาพของรัฐบาลก็ได้ที่มีการแจกจ่าย CD ซึ่ง CD นั้นก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีการปิดเบือนข้อมูลอาจจะมีการเข้าข้างรัฐบาลอาจจะมีการให้ข้อมูลฝ่ายเดียวเกี่ยวกับทางด้านเจ้าที่ทหารอย่างเดียวก็ได้อันนี้เป็นความกังวลของทางกลุ่มนปช.แต่อย่างไรก็ตามนายสุเทพเทือกสุบรรณก็มองว่าการแจกจ่าย VCD นี้จะทำให้ความเข้าใจต่างๆเกี่ยวกับการสลายการชุมนุม มีชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ประเทศชาติเดินหน้าได้ต่อไป แต่จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องดูกันต่อไปยาวๆว่าหลังจากที่นายสุเทพมีการแจกซีดีนี้ออกไปสู่ประชาชนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต้องดูกันต่อไปครับเรื่องนี้น่าติดตามต่อนะครับและช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรายงานพิเศษครับ